โอเคยังมันคันร้อนอยู่เลย รีบเขียน ห้ามกดห้ามกด เราให้มันหมดเวลาก่อน
ที่ต้องเรียนไปเหรอ
ห้ามกดต้องไปห้ามทำแบบเหมือนกัน
เอาจริงตาไป เอาจริงตาไปเลย
คุณยายอันนี้คือ มันอันนี้คือไฟค่ะ คุณยายดูไฟสีไฟสีรุ้ง เปลี่ยน เว้ยคลิปโมเห็นถึงไม่ข้างแล้ว
โอ้ยตัวโผล่มา
มึงดูไหม
ตัวแดง
เฮ้ยดูเหรอ อ้า
ไอ้อะ
โอ้โห ดำไม่ตามเลย
มันเป็นอะไร น่าเป็นอะไร ถ้าปอกแปร
โอ้
ที่ต้อง
โอ้โห ป่ะทุกที มัน
ไม่ต้อง
เป็นตัวข้างใน มันเลย มันเลยเซ่นะ มันน้ำมันเนี่ยเลย
จิม ตอนเราเล่นเรื่องนี้มานานแล้วใช่ไหม
อาจริงไม่ชอบอ่ะ
ที่ต้องเหมือนกัน
มันจะมันนานใช่ไหม
ได้มาดู
แล้วเด็กๆน้องซีชอบเหรอ
ต้องเด็กๆที่ต้องไปใช่ไหม
แล้วเด็กๆที่โบเห็นนะน้องซีชอบนานมาก น้องซีโตแล้วซีไม่ชอบใช่ไหม
ใช่ ต้องเด็กๆที่ชอบแบบ
โอเค
น้องซีครับ
เรียนยิ้ม
ใช่ น้องซีดูสิเปิดนะ
ไอ้ตัวอยู่
เฮ้ยดูสิดูสิคิมมองเห็นยังไม่เคยดู ที่มันคือหุ่นยนต์ไงหุ่นยนต์รถไง
เอาที่รอบคุณ
ที่มันไม่เคยดูเหมือนดูสิให้จิมดูแบบ
น้องซีจมูกอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้
แล้วมันทำไมมันยุบลงไปอย่างนั้นน่ะ
อยู่ แดงร้อนไงร้อนร้อนยุบดึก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  ร้อน
ไม่ครับ
ครับ
หรือไม่มีจมูก
ว้า
บอกเลย
แล้วฟันอาเฮียล่ะครับไปไหนฟัน ฮะ อันนี้มีฟันนะไม่มีฟัน อันนั้นมีจมูกอันนี้ไม่มีจมูก
นี่
อ่ะไม่งอนไม่ขี้งอนแม่บอกคือ
เอานอนพี่ตูโด
น้องซีต้องขึงแยกเจ็กให้น้องซีบอกว่าอย่าขึงไม่เก่ง
เรียกมันนี้นะ เรียกมา
ไอ้ขึงไกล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 น้องซีไม่ใช่น้องซี น้องซีไม่ใช่ให้คลิปไปก่อนแป๊บนึงสิกดโอเคก่อน
โอเคแล้ว
ยังไม่กดเลย
เฮ้ยให้ทำมันนี้ได้อะ
ได้จริง
ทำได้
ทำได้จริง
เฮ้ย
แล้วสิ
ทำได้จริง
น้องซีกดโอเคก่อนได้ไหม น้องซีกดโอเค ถึงนี่ถึงนี่สิถึงนี่ถึงนี่ ถึงนี่ถึงนี่สิ โอเคพอแล้วพอแล้วแค่นี้พอ โอ้ ขอขึ้นแล้วสิ
ไหลไหมเนี่ยตกไหม
ไม่ตกหรอกจริง
ตกตกตกติตก จริง
โอ้โหจริงเหรอ
จริง
ไม่ตกสิ เออ
เห็นไหมตกตกตก ไม่รู้เรื่องเลย
รถอันนึงตีตามไหมเนี่ย
อันนี้ กินตามไหม
ตีดื้อไปดื้อไปดื้อ
เต้
กดตัง